นะครับพี่ๆกำลังสั่งอาหาร ผมได้แล้วครับ เดี๋ยว ถ้าเช้าไม่ค่อยมีคน KFC พระราม KFC รามคำแหง นะครับ ครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้พี่แก๊ปเข้าไปเอาของละ แล้วก็มีรออีกคันหนึ่งอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้แถว รามคำแหงนะครับ KFC นี่ครับเดี๋ยวไปส่งลูกค้ากันวันนี้ได้เบสครับ พ่วงเลยครับ ครับ วิ่งจากรามคำแหง ว่าจะมาเข้าแถวทองหล่อหน่อย โอ้จากทองหล่อเร่งมานี่เลยเอ็มโพเทีย เช้าเลยครับเอ็มโพเทีย บรรยากาศ ชมน้ำตก โอ้ จ่ายงานละ2 กิโลกว่า เนี่ยมาได้ร้านทองสมิธ นั่งรอแป๊บนึงครับ ที่เอ็มโพเทียนี่บรรยากาศสบายสบาย เนี่ยนั่งดูน้ำตก น้ำตกที่เอ็มโพเทียนะครับสุขุมวิท โอเคครับเพิ่งได้ นะครับ ตอนนี้ปัญหาอยู่2 วันแล้วที่เจอ คือรออาหารนานมากแต่ละร้าน นะครับตอนนี้พี่ๆชาว Delivery นะทั้งแก๊ป นะ ทั้งแก๊ปทั้งลาล่า นะ40 นาทีครับก๋วยเตี๋ยว ร้านทองสมิธ โอ้โหออเดอร์ เพชรก็เก็บยาก มารออาหารอีกนะครับ ตอนนี้คือทางร้านมีปัญหา เยอะครับตอนนี้ผมเจอมา2 วันแล้วปัญหา2 วันแล้วก็คือรออาหารแต่ละที่นานมาก เราทำรอบไม่ได้ครับ รวมไปส่งเบ็ดเสร็จแล้วชั่วโมงหนึ่งน่าจะเที่ยวหนึ่งแต่ใครเจอร้านอาหารก็จะหนักหน่อยแต่ถ้าเจอน้ำก็จะเร็วพวกน้ำพวกอะไรจะเร็ว แต่ถ้าใครเจอร้านพวกอาหารพวกอะไรอย่างวันนี้แค่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวยังช้าเลยครับ40 นาที เดี๋ยวต้องไปส่งผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวไปส่งอาหารนะครับ หลังจากส่ง งาน ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่ตึก GMM Grammy เสร็จเรียบร้อยก็ งานเด้งต่อ Coffee The Coffee Club นี่ฮะจะเร็วครับ เนี่ยน้ำ2 แก้วซื้อ1แถม1 95 บาท แก้วละตกลงตกแก้วละ40 กว่าบาทเนี่ยแป๊บเดียวครับถ้าเป็นออเดอร์น้ำ ถ้าเป็นออเดอร์น้ำตามเนี่ยฮะตามซอยตามอะไรร้านจะเร็ว แต่ถ้าเป็น ตามห้างตามอะไรไปเจอ ร้านค้ามันก็จะมีคนที่ไป สั่งเยอะก็จะช้าครับ เกือบ40 นาทีมั่ง อันนี้แป๊บเดียว ร้านน้ำร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวไปส่งต่อ ครับ หลังจาก ส่งกาแฟที่ ไอ้ตึกแถว เพชรบุรีนะครับ แยกเพชรบุรีเสร็จแล้ว เราไปรับอาหารที่งานเด้งต่อเนื่องครับ ไปรับอาหารที่ตึกสิงห์ไปนู่นแล้วครับ ใกล้พระที่นั่งวิมานเมฆดุสิตเลยครับนี่ โดดไปไกลเลย75 บาท นะครับเดี๋ยวไปรับอาหารต่อครับ ได้ร้านแล้วครับ มอสเบเกอรี่ เมดมอสเบเกอร์ เมื่อวานเจออยู่เซ็นทรัลเวิลด์ เกือบชั่วโมง มาดูวันนี้จะเป็นยังไงร้านมอสเบเกอร์ เห็นชื่อแล้วแหยงเลย ครับงานเด้งต่อเนื่องครับ หลังจากส่งกาแฟ เดอะคอฟฟี่ที่ตึก เพชรบุรีเสร็จแยกเพชรบุรีเสร็จก็งานเด้งมามอสเบเกอร์ เจอเมื่อวานนี่แหยงยังไม่หายเลย <laughs> เกือบชั่วโมง วันนี้จะเป็นยังไงไม่รู้วันนี้ อยู่ตึกสิงห์นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ร้านมอสเบเกอร์ ได้แล้วครับมอสเบเกอร์ มาที่นี่เร็วก็ตึกสิงห์ เมื่อวานนี้เจอเกือบชั่วโมงนี่โอ้โหเห็นชื่อแล้วแหยงเลย วันนี้ได้เร็วครับนี่แป๊บเดียว ประมาณ10 กว่านาที ที่ตึกสิงห์นะครับมอสเบเกอร์ ถือโอกาสซื้ออเมซอน <laughs> แก้วหนึ่ง แก้ง่วง หาทางลง เดี๋ยวไปส่งต่อครับที่ นู่นฮะ ดุสิต นะครับแถวดุสิต ไกลมาก เดี๋ยวเดินทางต่อครับ ได้อเมซอนมาแก้ง่วงแก้วหนึ่ง เอสเปรสโซ่เย็น65 บาท ไม่รู้คิดถูกคิดผิด ซื้อพวกเดอะคอฟฟี่พวกนั้นแก้วละ95 บาท แต่ก็ซื้อ1แถม1โปรโมชั่น ก็เหลือแก้วละ40 กว่าบาท <laughs> แต่อเมซอน ดูดิครับอเมซอน65 บาท อ่ะแก้ง่วง ครับมาถึง ส่งงาน เบเกอร์ตรง นี้เสร็จนะครับ ก็ได้งานต่อนี่ KFC ฝั่งตรงข้ามเลย <laughs> จอดรถปุ๊บเด้งปุ๊บฝั่งโน้นเลยเดี๋ยวข้ามฝั่งไป ไปรับ KFC นะครับ ได้แล้วครับ KFC แป๊บเดียวครับ พวกนี้มันจะเร็วนะครับพวก KFC พวกนี้จะเร็ว แถวดุสิตนี่ที่จอดรถง่ายครับ รถก็ไม่เยอะ ในใจกลางเมืองจริงๆอ่ะมัน ง่ายนะครับไม่เยอะ ถ้าวิ่งอยู่แถวนี้ก็น่าจะ ได้ดี แต่ว่าผมชอบไปเรื่อยๆครับ มันจะได้เห็นหลากหลายดีเชิงท่องเที่ยวนะครับ ไม่ได้เน้นอะไรมากมาย นะครับ มันก็ดีได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆนะครับเดี๋ยวไปส่งอาหารต่อ เอาเรื่องอยู่ไกลโดดไกลอยู่แต่ว่าก็โอเคครับ มาทาง พญาไทรับงานต่อเนื่องครับ อันนี้พี่ๆชาว GrabFood นะครับเนี่ยเรา บนแอร์พอร์ตลิงก์ พญาไท ที่ชาว GrabFood นะครับ ขึ้นข้างบนดิ บนแอร์พอร์ตลิงก์ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับตอนนี้ พี่ชาว GrabFood นะครับ ฝั่งโน้นเป็น Grab ตรงนี้จอดรถง่ายแต่ว่าต้องเดินขึ้นข้างบนนะครับเพื่อนๆ
บันไดเลื่อนมีตรงงอพอนั่งอ่ะ
เหรอมีบันไดเลื่อนใช่ไหมโอ้ขอบคุณมาก
ใช่ใช่
พี่ๆได้อะไรครับได้น้ำนี่พี่ GrabFood ได้น้ำแล้วไปส่งลูกค้าแล้วครับ แถวนี้จอดรถง่ายครับแต่ว่าจอดมั่วไม่ได้ระวังโดนล็อกล้อนะครับ แถวแอร์พอร์ตลิงก์พญาไทนี่มีนาฬิกาให้ด้วย นะครับมีที่จอดรถ ได้แล้ว แอร์พอร์ตลิงก์ก็ดีหน่อยครับเนี่ยสถานีพญาไท มีบันไดเลื่อนด้วย ลูกค้าก็รู้จักสรรหาที่กิน <laughs> อยู่บนแอร์พอร์ตลิงก์ก็ยัง รู้ว่ามีน้ำแต่ว่าเร็วครับ ไม่นาน นะครับ สถานีพญาไทมาแล้ว ขึ้นมาข้างบนร้านน้ำอยู่ไหนเนาะ นี่ครับฝั่งนี้มีร้านน้ำเยอะแยะเลย นี่ครับร้านน้ำเยอะแยะเลย นี่ที่ ฟู้ด เนี่ยร้านน้ำต้นสถานี แอร์พอร์ตลิงก์พญาไทนะครับก็จะมีร้านน้ำ นี่ครับเจอแล้ว ร้านน้ำตอนนี้พี่ๆเดลิเวอรี่นะครับมารออาหาร เนี่ยรออาหาร <laughs> เพียบเลย 2-3 คน ที่จอดรถง่ายนะครับแถวพญาไท แต่ว่า ก็ยังดีกว่ารถไฟฟ้ามีพี่ๆกำลังมา ได้แล้วครับ แป๊บเดียวครับไม่นานพวกร้านน้ำพวกนี้จะเร็วนะครับ ตาม รถไฟฟ้าตามแอร์พอร์ตลิงก์เพราะว่าหนึ่งช่วงนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะ ลูกค้าไม่ค่อยเยอะก็จะได้อาหารเร็วนะครับ แต่ถ้าไปเจอร้านอาหารก็จะยากๆหน่อย อันนี้พี่GrabFood กำลังขึ้นมาสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยก็กำลังไปเอาอาหารนะพี่ นี่ครับที่จอดรถของแอร์พอร์ตลิงก์นะครับแถวพญาไทที่จอดรถง่ายครับ เย็นสบายแล้วก็เดินขึ้นไปมีบันไดเลื่อนนะครับฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นบันไดธรรมดา เดี๋ยวไปส่งอาหารต่อครับ ครับมาถึงแล้ว พี่ๆลืมโทรศัพท์พี่ระวังนะครับเพื่อนๆนะครับชาวGrabFood เอายังไงล่ะเนี่ยลืมโทรศัพท์วิ่งขึ้นไปแล้วแต่โทรศัพท์อยู่นี่ <laughs> ตาย อันนี้ครับ แต่ผมก็เคยลืมนะครับแต่นึกได้วิ่งมา เนี่ยพี่ๆลืมโทรศัพท์อยู่ไหนเนาะ เนี่ย ระวังนะครับเดี๋ยวมีคนมาหยิบไปแล้วยุ่ง พี่คนนั้นนะมั้งหรือวิ่งลงมาโทรศัพท์ไหมครับอยู่นี่เลยผมยืนให้อยู่ โอเค นี่ครับระวังนะครับเพื่อนๆชาวGrabFood นะครับ วิ่งเข้าไปถึงร้านแล้วโทรศัพท์ลืม แต่ ถือว่าโชคดี <laughs> แต่ผมเลยยืนเฝ้าเลย เนี่ยโอเคของพี่นะขอบคุณครับครับสวัสดีครับเนี่ย เดี๋ยววิ่งต่อ <laughs> อีกรอบหนึ่ง ครับมาถึงฟอร์จูนทาวน์นะครับ อันนี้เขาให้เข้ามาจอดข้างในได้นะครับฟอร์จูนทาวน์ จอดข้างหน้าเลยนะครับไม่ต้องจอดริมถนนจะโดนล็อกล้อนะ อันนี้มีที่นั่งรอ ที่ฟอร์จูนทาวน์นะครับเข้ามาก็ วิ่งเข้ามาจอดข้างในได้เลยนะครับตรงข้างหน้าได้เลย ครับไม่ต้องจอดข้างถนนนะ แล่นแล้วแล่นน้ำลูกค้า <laughs> ครับได้แล้วครับ <laughs> รอนานมาก วันนี้เจอแต่ ร้านที่ต้องจ่ายเงินเอง <laughs> เงิน 2,000 เกือบหมดแล้วเจอ2 ล้าน 702 ล้าน เนี่ย แถมเป็น ลูกค้าจ่ายผ่านบัตรแกร็บเพย์ด้วย <laughs> เริ่มจะหมดแล้ว อะไรวิ่งตามลูกค้า อันนี้ห้างนี่ไง ช่วงนี้เจออาหารนานๆก็เอาเรื่องอยู่ นะครับ ตอนนี้พี่ๆชาวGrabFoodนะครับ นั่งรออาหาร โอ้นั่งรอเพียบเลยสวัสดีครับนี่ครับ <laughs> พี่นั่งรอเพียบเลย นี่ พี่นั่งรออาหารน่าจะร้านนี้นะมั้งครับนี่ เพียบเลย นี่ครับ รถรออาหารเยอะเลย วันๆก็หมดไปกับการรอ <laughs> รออาหารช้ามาก กว่าจะเสร็จ <laughs> เกือบ40 นาที โอ้โห ไปไม่เป็นเลย ครับออเดอร์เย็นๆครับ ผ่านเข้ามา เด้ง บ้านส้มตำโอ้ดังปกๆเลย เหมือนกลับบ้านเลย <laughs> อันนี้น้ำปลาแดก โอ้เหมือนอยู่บ้านเลย มาร้านนี้เหมือนอยู่บ้านนอกเลย <laughs> โอ้โคกไม้ด้วยนะ นี่เนี่ยสนใจเลยที่เข้ามาตำดังเลยปลาแดก <laughs> ไอ้น้ำมะขามเปียก โอ้เชี่ยวชาญมากเลย ปกติคนเยอะตอนเย็นคนเยอะใช่ไหม นี่พริกใหม่ๆเลยโอ้พริกเขาพริกสวนบ้านเขาตัวนี้ บักพริกกันนี่ เรื่องบักเขียเลียนบักเขียเลียน เอ้ยอ่อนซ่อนปลาแดก โอ้แต่ว่าตอนนี้เงียบเลยไม่มีคน เขาหนีกลับต่างจังหวัดหมดแล้วมั้ง อยู่บ้านสั่งกินเอานะครับ สั่งเดลิเวอรี่เอา ผมเข้ามานี่ตำดังเลย น้ำปลาแดก <laughs>
มาเชียร์กัน ครอบครัว
นี่มาแล้วสั่งผ่านเดลิเวอรี่เอานะครับ คอนซ้อนบักพริก นี่คอนซ้อนบักพริก ตำเกี๊ยวพริกดิบเนี่ยคือขัก ตำหู โอ้ตำแข่งกันปกปักปกปัก ร้านบ้านส้มตำ แถวสุขุมวิทนะครับ ตำปุกปักปุกปักเลย โอ้วัตถุดิบดีๆทั้งนั้นเลย เนี่ย วัตถุดิบดีๆทั้งนั้นเลยร้านนี้ ร้านส้มตำติดแอร์ ผมออนซอนมากเลย เข้ามาเนี่ย <laughs> นี่บักพริกโอ้สดๆเลย ผ่านแวะเข้ามานะครับ โอ้ยอ่อนซ่อนปลาแดก เห็นแล้วก็น้ำลายไหล ตรงนี้ครับ วัตถุดิบไม่แต่ดีๆทั้งนั้นเลย สะอาด น่าเขาขายในห้องแอร์ได้นะ เดินเข้ามาร้านส้มตำต้องเอกลักษณ์เลย น้ำปลาร้าต้องได้กินก่อนเพื่อนเลย ตำโคกไม้นะปงปงปงเลย มีทุกแนวนี่ออเดอร์มีทุกอย่างเลย ตระกูลตำ แต่ตอนนี้ต้องสั่งผ่าน Delivery เอานะครับ โอเค จวดจวดจวดบักเขียเรียน นี่ลงไปขาตำคุง ขาตำคุง โอ้พ้นท้องพร้อมตัวนี้ <laughs> พ้นท้องพร้อมตำคุง เขียเรียน อันนี้ปลาแดก โอ้บักขามเปียก ให้เลยต้องปลาแดกโอ้ ปึ๊ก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 ข้าวเดียวแล้ว เบิ่งวัตถุดิบ วัตถุดิบกันเจ้ามีแต่แนวดีๆ โอ้ยเป็นตาแซ่บ เรียบร้อยครับ เจ้าตำรับครับออนซอน หมดเวลาเก็บเพชรแล้ว 2 ทุ่มแล้ว ไม่ได้ไปไหนนะครับ
เสร็จแล้วคุยต่อได้ว่า5,000
บอนซอนครับต้นตำรับเลย ตอนเย็นนี่คนสั่งเยอะได้รอนาน รอจนหมดเวลา โอ้ยอันนี้ร้าน อะไรไม่รู้ครับ เนี่ย รวมพลพี่เก็ตเลยเก็ตฟู้ด มารวมกันอยู่ร้านเดียวนี่อันนี้ร้านอะไรครับ โอ้เยอะเลยครับ นี่ฮะ <laughs> ร้านนี้เป็นพี่เก็ตเหมาทั้งร้านเลย ดูเลยครับ ดูเพื่อนๆดู สนุกสนานกันเลยครับพี่เก็ตฟู้ด รออยู่ร้านเดียวนะ เหมือนกันกับ GrabFood นะฮะ นะครับ